สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเพจรับแลกค่าโทรนะครับ ซึ่งเขียนตามคลิปไปเลยก็คือ วิธีนำเงินในซิมเข้าธนาคารนะครับ ได้แก่ AIS ดีแทค ทรู ซึ่งตอนนี้เราจะพามาแลกกับเพจชั้นนำนะครับ ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ตามนี้เลย สามารถพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตเป็น ค้นหาใน Google หรือว่าใน Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อเพจนี้นี่ เราจะพิมพ์ตัวย่อนะครับ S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  Wallet เพื่อไปต้องรูปโปรไฟล์แบบนี้เท่านั้นนะครับ ผู้ติดตามนี่ แปดหมื่น นี่แหละครับ ก็ดูที่ผู้ติดตามด้วยระวังโดนโกง มาพูดถึงการทำงานก็จะสามารถเอาเงิน AIS ดีแทค ทรู นำมาแลกผ่านเพจนี้เพื่อเข้าธนาคารนะครับ ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็การันตีได้เลยว่าได้เงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ ได้ชัวร์ ส่วนวิธีการก็สอบถามตามเครือข่ายนะครับ แอดมินก็จะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนหรือว่าถ้าเข้า ถ้าค้นหาไม่ได้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปก็คือด้านล่างคลิปอะครับ ที่มันจะเป็นเกี่ยวกับอะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แค่จิ้มไปปุ๊บก็จะเข้าไปที่หน้าเพจทันที ก็กดทักแชทเลยครับ แอดมินนี่รับขั้นต่ำประมาณ ห้าสิบ บาท โอเคครับ รอบริการอยู่นะครับ สวัสดีครับ